M14 กับปืนอะไร
นี่ M14 หัวหนึ่ง สวัสดีคนดูทุกคนนะครับวันนี้กับช่อง Filter Gaming นะครับวันนี้ฟิลเตอร์ก็จะมารีวิวเกม Free Fire กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งฟีดให้ฟิลเตอร์ครับอยากจะแจ้งไป อ่ะ พอแล้วก็ไปดูกันครับ
จากกิจกรรม
ใส่เต็ม
ใส่เต็มหมดแม็ก
max
ใส่เต็มหมดแม็ก
ใส่เต็มหมด max
วันที่ 10 ถึง 16 พฤษภานะครับ
นะครับแต่วันนี้วันที่15แล้วนี่เลย
ที่เก็บโทเค็นดาบนะครับ
ผมเก็บได้ประมาณ60อันแล้วนะครับ
ก็เตอร์ทำภารกิจมา 6 วันนะครับ
แต่ที่ทุกคนสงสัยคือทำไมเก็บมาแค่60อันเพราะผมมีสกาแล้วนะครับ
ก็จะมาแลกแล้วก็สุ่มให้ดูนะครับว่าจะได้ skin ปืนถาวรหรือไม่นะครับ
มันเปิดทีละหนึ่งอ่ะป้าเนี่ยมันเปิดทีละหนึ่ง
เอาแลกเลยเริ่มตั้งแต่ซองควงก่อนนะครับ ที่อยากได้ที่สุด
แต่ถ้าเราจะเอาเราคือเปิดแล้ว
เอาแลกเลยลองดูให้เปิดเลย แลกปุ๊บ เปิด
ได้3 วัน
ได้ 3 วันโอเคตกลงเปิดอีก
ไปเลยนะ
ครับ วันที่2เปิดครับ
ขอยงดิไม่ได้อุ้ยที่3วันเหมือนเดิม ครั้งที่3ขอได้ ไม่ได้ได้อีก1ชั่วโมง เปิดใช่ไหม
เปิดไปเลยเปิดไปเลย3 วัน
อีก6ไอ ไม่ได้
3 วัน
ขอให้ได้ขอให้ได้ทุกคนต้องกดไลค์กดแชร์กดตามฟิลเตอร์นะครับถ้าทุกคนไม่กดมันก็จะออกแค่3วันนะ ไม่ได้อีกเสียสุดท้าย อุ้ยได้7วัน
ครับ
วันนี้คุ้มด้วยนะ อีก3อันสุดท้ายขอให้ได้ ไม่ได้2อันสุดท้าย เปิด1อันสุดท้าย ขอให้ได้ ไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้ถาวร
ก็ไม่ถาวรนะ
ต่อไปเป็น skin
ที่อยากได้ต่อไป
อันนี้ผมอยากได้มาเลยนะ
เปิดเลยครับ
ได้อีกเอ็มเปียก ได้เอ็มอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน
24 ชั่วโมง
3 วัน
3 วัน
เฮ้ยถาวร
ปืนอะไรอ่ะ
ปืนนี้จะชอบมากเลยป้าตอนมาเก็บตอนมันใส่
ปืนอะไรเหรอสาย ปืนอะไรครับ
ปืนเลยอย่าไปดูกันนะครับผมได้ skin ปืนมา
ได้ถาวรมา1 อันแล้วนะปืนอะไรครับ
นี่เลยจะชอบมันมาก
M14 โอ้โห เป็นลายสีม่วงฟ้านะครับ
แต่ถ้ามันใส่กับของแต่มันจะรัวมากเลยนะป๊า
อัตราการยิง2ลบแมกกาซีนนะครับ ตอนนี้เตอร์ว่าไง
ผมว่ามันก็ดีนะถ้ามันใส่กับของแต่คือมันจะรัวมาก
ถือว่าคุ้มนะได้ถาวรมา1ใบ โอเค
มาไปปลุกกันต่อ
ต่อไปสุ่มกันต่อไป
อุ้ยอันไอ้กล่องนี้มีพิรุณนะเนี่ย
ก็เอาที่2เนี่ยเอาปืนอื่นเลย ปืนนี้ได้แล้ว
หนึ่งอันนะ
ก็ไม่ต้องสุ่มแล้วไปสุ่มปืนอื่นเลย อันนี้ปืนอะไรครับ
อ่ะ ทอมสาธิตกับบาเลตไงป้าที่เรารีวิว
ทอมสันครับ10กล่องจะได้ไหม
โอ้โหได้บาเลต
24 ชั่วโมงครับ 2 24 ชั่วโมง
24ชั่วโมงเหมือนเดิม
24 ชั่วโมงครับ
ชั่วโมงเฮ้ยมันจะ24ชั่วโมงอะไรเยอะขนาดนั้น เปิด24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
มันจะ20ชั่วโมงเลยเหรอ3ชั่วโมงโอ้ย3วัน7 วัน
7 วัน อ่ะสุ่มให้หมดดิ
4อัน
3 วัน
3 วัน7วัน24 24
ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ถาวรนะ
ต่อไปซองไฟ
โอเค
เปิด7วันเอ้ยเกือบผิด
24 ชั่วโมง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 3 วัน
3วัน
3 วัน24ชั่วโมง3วัน
3วัน
กล่องสุดท้ายแล้วขอให้ได้เถอะ3 วัน
3วันโอเค
ต่อไปไปเปิดที่ผมอยากได้ MB0
โอเค
เปิด
เปิดเลยครับ
MG 9 20ชั่วโมง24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 ชั่วโมงเฮ้ย24 5รอบเลยเหรอ
อืม อ๋อได้อีก
มาดูโทเค็นแต่ละอันดิ
อืม
เฮ้ยพอเนี่ยไปเปิด
อืม
AK มัง AK
มังกรขาว
ไม่ได้ ไม่ได้ และไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะเรามี AK มังกรแล้ว
แลกไป
ไม่ได้24 ชั่วโมง24 ชั่วโมง3 วัน 3 วันขาดแต่อันนี้ ชีวิตไม่หมด
ก็สุ่มให้หมดไปสุ่มสกาดูก็ได้สกาชมพูสุ่มดู
อะไรต้องมีแล้วไม่ใช่เหรอ
อันนี้ก็สุ่มไปให้หมดอะเนี่ย คุณจะได้อะไรครับ
M6 เซล3 วันใช่ไหมนะเมื่อกี้นี้ XM8 7 วัน UMP 7 วัน 7 วัน24 ชั่วโมงอันสุดท้าย
โอเค
24 ชั่วโมง
ก็สรุปกิจกรรมใส่เต็มโหมดแม็ก 10 ถึง 16 พฤษภานะครับ เตอร์ก็ทำภารกิจ สำเร็จแล้วครับ ก็เก็บโทเค็นมาได้ 60 โทเค็นนะครับ ในวันเสาร์ แล้วก็ไปสุ่ม มา 6 skin นะครับ เพราะว่าเตอร์มีปืน
สกาชมพูรู้
สกาแล้ว
มาไปดู
ก็ไปดูที่อาวุธ
อาวุธ นี่
สกา
AK นี่ครับนี่คือ AK
ไปดูสกาก่อนเตอร์สกาตัวที่เตอร์มีอยู่แล้ว
นี่
สกาเตอร์มีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้สุ่ม
นี่เลย
ต่อไป AK
นี่ AK ของผม
มังกรขาวนะครับ ที่ร่วมกิจกรรม AK มังกรขาว ก็ถือว่าได้มาเล่นนะครับ ได้มาเล่น 15 วันนะครับ ก็เป็นตัวที่น่าเล่นอยู่นะครับ damage 2 ไปไหน
ดาว damage อันนี้ damage 2
damage 2 อัตราการยิง 1 magazine -1 ครับ ก็ได้มา 15 วันนะครับ ก็ได้โอกาสเล่นปืนนี้นะ ต่อไป MP40
นี่
MP40
ใช้เลย
ก็เป็นตัวสีชมพูชมพูนะครับ มีเอฟเฟกต์นี่ไฟช็อตด้วย
ไฟช็อตหู ขอบๆนะครับ
เป็นตัวไฟช็อตนะครับ ก็ได้มา 2 วันนะครับ
เพราะว่าเปิดมัน
เป็น damage 2 โอ้โห damage 2เลยนะ ระยะ 1 ลบ reload 1 นะครับตัวนี้ก็น่าใช้นะ
เพราะตัวแต่มันอด
ตัวเตอร์มีคืออะไร นี่ตัวนี้น่าใช้ฝานะ ลองใช้ก่อน โอเค เตอร์ลองเดี๋ยวลองใช้ให้ดูนะ ตัวนี้ ต่อไปซองไฟ
นี่
ซองไฟก็ skin ก็สวยนะครับ เป็นซองยาวมีไฟนะครับ เป็นไฟ damage 2เลย damage 2อัตราการยิง-1 magazine +1โอ้โหได้มา25วัน ก็น่าใช้อยู่นะ
เพราะว่ามันมีโอ้โหเอฟเฟกต์นี่มันอะไรเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
โอเค ต่อไปทอมสัน
ทอมสัน จุดนี่
นี่ทอมสันตัวที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ เป็นทอมสันสีเหลืองทองแล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ
เอฟเฟกต์หรือว่าทองคำมันเนี่ย
ระยะ2ความเร็ว reload 1ลบ magazine ตัวนี้ก็น่าใช้นะมี skin นะทอมสัน
เฮ้ยมันเหมือนเวลาเลยมันไม่เหมือนชัชชี่อะไรเลย
ต่อไป XM8 นะครับ XM8 ลายม่วงเหลืองฟ้านะครับ ก็ได้มา8วันนะครับ อัตราการยิง2โอ้โหลั่นเร็วมากอัตราการยิง2ที่มีอยู่ไม่มีนะอัตราการยิง2อ๋อตัวนี้ก็น่าใช้นะอัตราการยิง2นะครับ เดี๋ยวจะมาลองใช้ให้ดูทุกตัวเลยนะครับ ต่อไป ซองควง D-Tag
สองควงผมมี
ตอนนี้ก็ดีรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่ามันดีนะครับ ก็ยิงแม่นแล้วก็ damage 1ลบระยะ1แม่นยำ1ตัวนี้ก็ใช้กันบ่อยอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่าสายแต่ถ้าสายอัดตัวจะเอาเรื่องอันนี้กัน
แต่เสียใจว่า ไม่ได้ถาวร นี่แต่ได้ถาวรมานะครับ อัตราการยิง2ลบ magazine 1 M14 โอเค ไปลองเล่นกัน ไปลองเล่นลอง rank ดู เอา M14 ไปเล่นดู
เด็ก บาลืมบาเลหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวบาเลเราใช้
มันไม่ได้ร่วมมาเล่นไม่ได้ร่วมกิจกรรม
แต่มันอยู่กับโทนสารไง ทำไมผมติด top บ่อยจังโลกตานี้ก็ติด top ดูดิใครใช้ skin อันนั้นมั่ง ไม่ได้กิจกรรมเป็นละก็โอ้ยเฮ้ยซองไฟอะไรเนี่ยคนนี้น่าจะเอามาจากกิจกรรมเมื่อกี้นี้นะเนี่ยซองไฟเนี่ยซองไฟ
ใช่ ซองไฟก็น่าใช้นะ
ขาด
เดี๋ยวเตอร์เจอก็หยิบมาให้มา
เฮ้ยซองควงนี่คือซองควง
หยิบมาเดินให้ดูทุกตัวเลยนะ
ไอแพนด้า แต่เราไม่เอาเอเค
ก็คือกิจกรรมนี้ มีปืนมาให้เหมือนให้ลองเล่นนะครับ ก่อนถึง Free Fire World Series
แต่ถ้าใครไม่อยากลองเล่นนะแล้วได้ถาวรแล้วก็ไม่ต้องเสียใจครับอันไหนที่เราได้แล้วได้ถาวรอันนั้นไม่ต้องเสียใจหรอกครับว่าไม่ได้อยากงูนะ GM หยอก
โอเค ไปหาปืนกัน
ไปหาปืนกัน ลงตรงนี้นี่แหละ
โอเค
ถ้าตายไม่เป็นไรใช่ไหม
ตายก็โหลดใหม่
ลงมาได้ปืนอะไรตอนตรงนี้มีคนเหมือนกันนะเนี่ย สุดยอดไปเลยจะได้ลองปืน <laughs> ลงมาเจอแล้วเนี่ย
ยังไงก็ต้องลอง M14 นะตัวที่ได้ถาวรมา
โอ้ยเจอ M60 M60 อันนี้มันก็คู่ M60 นี้มันก็ลั่นสองเหมือนกันแหละ
M60 ล้านสอง
อย่ายิงให้ดูเลย นี่ลั่นไวไหม ไปยิงเป็ด
อ้าวได้แล้วเดินให้ดูหน่อย M8 M8 ลั่นสองนี่ที่ได้มานะครับ
ได้มานะครับ มีคนยิง ตายเสาไม่แตกเมื่อกี้แม้มันก็แตกไวมากนี่ไง M0
นี่ MP40 ไฟช็อตสวยดีนะ นี
เข้ากับหมัด่ม่วงดี
โอ้โหเข้ากันมากเลยสวยนะ
หัวแตกหมวกแตกก็ดี แต่เราได้โฮมสันมาป้าเราได้โฮมสัน
เฮ้ยหรือ เสื้ออะไรนะ M14 ไม่ใช่ของแต่งหรอ ไม่เอาหรอ
ไม่ใช่ของแต่ง M14 แต่ไม่ใช่ของแต่ง
เล่นเลยเล่นเลย
อ๋อได้แล้วเหรอ
ได้แล้วแต่ไม่ใช่ของแต่งก็จริงอะ
เล่นไปก่อนแค่นั้นแหละ M14 กับปืนอะไร
นี่ M14 หัวหนึ่ง
ถูกแล้ว
หัวแตก
แอค
หัวแตกเฮ้ยหัวแดงเถือกเลยนะ
เตอร์รัสนะ เตอร์รัสครับ
เฮ้ยหัวแตกสอง
เตอร์รัสครับโหลลูลูลู อิน
ระวัง
เฮ้ยหัวแตกสาม เฮ้ยบอตตี้เฮ้ยฟิลเตอร์มันโปรเลยมันเก็บสี่เลย เมื่อกี้เฮ้ยไง M14
โอเค
เอาแต่มันไม่มีของแต่งอะพี่ M14 ไม่เห็นจะมีของแต่งเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เจอเอาไปก่อนเก็บไปก่อน
หาว เตอร์เตอร์เตอร์มันอยู่ในบ้านเตอร์ เตอร์เตอร์เตอร์นี
ได้
่
ไป พี่มีคนอยู่ในบ้าน
ตรงไหนวะ
ตรงนั้นน่ะ ไม่พี่ในบ้านเลยบ้าน
บ้านเกี่ยวใช่ปะ
มาแล้ว
ไปโดนเตอร์
หัวแตกตายพี่ตายมันตายแล้วหัวแตก
ก็ประมาณนี้นะครับกับ
ก็ประมาณนะครับสำหรับกิจกรรมใส่หมดแม็กนะครับ
ก็คือเตอร์ได้ปืน M14
M14
ถาวรมาหนึ่งกระบอกนะครับ
ถาวร
ก็เป็นกิจกรรมที่ดีเลยนะครับ
กิจกรรมที่ดีเลยนะครับ
ก่อนจะเข้าสู่ Free Fire World Series นะครับ อีกหนึ่งอาทิตย์ ก็ขอบคุณทุกคนเลยครับ
ของ
อย่าลืมกด
ก็เลยเรากดไลค์กดกระดิ่งให้ฟิวเตอร์ค่ะจะได้แจ้งเตือน สวัสดีครับ
กดติดตามด้วยครับ
แล้วกดติดตามด้วยครับ
กดแชร์ นะคะ